คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ รู้ว่า luka doncic มันเก่ง แต่ไม่เคยมีใครบอกว่ามันเก่งเพราะอะไร แล้วมันเก่งได้ไง มีแต่คนมาเล่าเรื่องสถิติ ประวัติ สถิติ ประวัติ สถิติ ประวัติ แต่ไม่เคยมีใครบอกเลย มันเก่งเพราะอะไร อยากรู้ใช่ไหม ตามไปดูที่ใต้แป้น STORY EP เจ็ด
And Luka goes right around him and dunks again. And Luka banks it home. Luka from just inside the arc. He got it! He got it! Coach Steve told me at shoot around today. And Luka's going to have to take the step back three. Goes up. Luka Magic. That's fun.
อย่างที่รู้กันดีในลีกบาส nba มีผู้เล่นหลากหลายสัญชาติ ทั้งอเมริกา ยุโรป แอฟริกา หรือเอเชีย เราจะพูดถึงนักบาสยุโรปที่มีอยู่ใน nba นักบาสยุโรปที่มีอยู่ใน nba ที่แจ้งเกิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งวงในหรือเซนเตอร์ ดังที่เคยเป็นระดับตำนานก็จะมีซาโบนิก วาดิดีวาก เดิร์กโนวิสกี้ พอลกาซอ เราจะเห็นได้ว่านักบาสยุโรปที่เก่งๆเนี่ยก็จะเป็นตัววงใน หรือตัววงนอกก็จะมีเพย่าสแตนโควิดนั่นคือมือสามแต้มก็จะไม่มีใครที่ครบเครื่องหรือว่าเก่งๆระดับเทพเลยที่เล่นตำแหน่งวงนอกหรือตำแหน่ง shooting guard ก็ยังมีไม่มากนัก หรือที่จะมีก็เก่งแค่ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์จนล่าสุดมีดาวรุ่งดวงใหม่ที่แจ้งเกิดมา นั่นคือ luka doncic หรือลูก้า ดอนซิชของเรานั่นเอง เจ้าลูก้าเนี่ยมีเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร มาถึงไม่ต้องปรับตัวเลย มาที่ nba ปุ๊บเล่นได้ปั๊บฉายแสงทันที อะไรคือสิ่งที่ทำให้ luka doncic เก่งได้ขนาดนี้ วันนี้เรามาดูกันสาเหตุที่ luka doncic เก่งกว่าชาวบ้านคืออะไร ข้อแรกปัญหา homesick อย่างว่าแหละครับนักกีฬาทั้งโลกนะครับใครก็ตามที่ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นจากยุโรปไปสู่อเมริกา ก็ต้องมีการคิดถึงบ้าน ต้องปรับตัวทั้งวัฒนธรรม อาหารการกิน การเป็นอยู่ สภาพอากาศ นี่คือสิ่งที่คุณต้องปรับตัวทั้งหมด แต่ว่า luka doncic เนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้ว เขาได้จากบ้านเกิดเมืองนอนที่สโลวาเนีย ย้ายไปอยู่สเปนตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แล้วเขาก็บ่มเพาะพัฒนาฝีมืออยู่ที่สเปน การคิดถึงบ้านเนี่ยตัดไปเลย เพราะเขาผ่านเรื่องนี้มาแล้วตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เลยทำให้เขาแข็งแกร่งจนปัญหา homesick เนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ข้อดีของการเป็นผู้เล่นยุโรปคือได้เล่นอาชีพอย่างรวดเร็ว luka doncic ย้ายมาสู่เรอัลมาดริดในวัย สิบสาม ปี เขาใช้เวลา สาม ปีพัฒนาตัวเองมาเป็นผู้เล่นอาชีพ อายุ สิบหก เท่านั้น เขาสามารถลงเล่นอาชีพกับผู้ใหญ่ได้แล้ว และเขาพัฒนาตัวเอง สอง ปี ในวัย สิบแปด ปี ถ้าเทียบกับฝั่งอเมริกา คุณยังต้องเล่นระดับมัธยมอยู่เลย แต่ลูก้าเล่นกับผู้เล่นอาชีพแล้ว เขาสามารถแบกทีมได้ตั้งแต่ในอายุ สิบแปด ปี เขาพาทีมคว้าแชมป์บาสลีก และตัวเขาเนี่ยเขาสามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี บาสยุโรปลีกได้แล้วตั้งแต่วัย สิบแปด ปี นี่คือข้อดีของการเป็นผู้เล่นยุโรป คือคุณได้ผ่านเกมและมีประสบการณ์มากกว่าผู้เล่นอเมริกา การ draft แน่นอนแหละครับ luka doncic ถูก draft เข้ามาโดยแอตแลนตาฮอค
With the third pick in the two thousand eighteen N B A Draft, the Atlanta Hawks select Luka Doncic From Ljubljana, Slovenia, and Real Madrid.
ก่อนจะเทรดแลกไปที่ DallasMavericks แน่นอนข้อนี้ไม่มีใครพูดถึงอยู่แล้วว่า เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวยังไงวะแอดมิน การที่ย้ายไปดัลลัสแล้วมันดียังไง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างเช่นกรณีคริสตาฟพอซิงกิตเคยถูก draft ด้วยนิวยอร์กนี้แค่ถูก draft เข้ามาในอันดับต้นๆนะครับพอซิงกิตเนี่ยก็โดนแฟนตัวเองโห่แล้ว เพราะว่าแฟนตัวเองเนี่ยไม่อยากได้ผู้เล่นยุโรปมาเป็นแกนหลักในการสร้างทีม แล้วต้องมา draft อันดับต้นๆ แล้วมาได้ผู้เล่นยุโรปที่แบบว่าส่วนใหญ่จะล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ แต่ผิดกันการที่ลูก้าได้มาอยู่ที่ดัลลัสดัลลัสเนี่ยเป็นยังไงดัลลัสเนี่ยมีเดิร์กโนวิสกี้ขีดเขียนเส้นทางไว้อยู่แล้วว่าทีมเขาเนี่ยผู้เล่นระดับยุโรปก็สามารถสร้างตำนานได้ แฟนๆ ก็ไม่ได้หยีลูก้าเท่าไหร่ คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับแฟนๆ คุณพิสูจน์ตัวเองในสนามก็พอ แต่ว่าผิดกันถ้าคุณไปอยู่ทีมอื่น คุณอาจจะต้องสู้ให้เอาชนะใจแฟนๆ ให้ได้ก่อน ก่อนจะได้พิสูจน์ผลงานในสนาม นี่คือข้อดีของการ draft ถูกที่ถูกทางนะครับ
Crowd waiting for Luka to do something special.
It has gotten mighty loud in here right now as the Mavericks have scored six straight. It's all been Luka, and now he makes it eight straight. How's that for Luka Magic?
ท่าไม้ตายของดอนซิช ลูก้า ดอนซิชถือว่าเป็นนักบาสคนหนึ่งที่มีท่าไม้ตายติดตัวมา นั่นคือการใช้ step back ของเขานั่นเอง step back ของเขาเนี่ยมีโอกาสสำเร็จถึง สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงมาก ๆ ใน nba นะครับ ใครจะจับเขาติดแค่ไหน เขาก็จะมี step back ไว้ใช้เป็นท่าไม้ตาย ซึ่งการที่คุณมีท่าไม้ตายไว้เอาตัวรอดในยามคับขันได้เนี่ย มันเป็นข้อดีมาก ๆ ของนักบาสคนหนึ่งที่จะก้าวไปเป็นระดับซูเปอร์สตาร์
Screen by DeAndre. Capela switched on to Luka. Luka with the step back three. Oh, yeah! Oh, yeah!
You gotta love it.
การเล่น pick and roll โค้ชแบรดสตีเวนโค้ชของบอสตันเซลติกเคยออกมากล่าวชมลูก้า ดอนซิชว่าลูก้า ดอนซิชเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมากและเล่นเกม two man game ได้เก่งมากๆ เขาสามารถใช้ pick and roll ได้ดีมากๆ และเขาเลือกจังหวะในการให้บอลของ pick and roll เนี่ยได้ถูกต้องเสมอลูก้า ดอนซิชเป็นผู้เล่นที่ใช้ pick and roll ได้เก่งในระดับเดียวกับจอห์นสต็อกตันของยูทาห์แจ๊สนี่คือความสามารถที่ไม่เคยมีใครพูดถึง
Recently averaging fourteen rebounds in the last thirteen games.
Oh, that's nice.
Porzingis with a drive, and that's nicer. Oh!
Doncic goes inside, layup, banks it home, and a foul. Good pass from Porzingis, and the strength, once again, you keep talking about with Doncic.
Three, I believe.
Yeah. Need a stop here. Great pocket pass and a punch home. Say it with your chest, K P.
tenth thirty-point triple-double. Pick and roll, nice easy pass to the unicorn.
ความมั่นใจ เราไม่เคยเห็นผู้เล่นยุโรปที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขนาดนี้มาก่อน เราแทบจะหาไม่ได้เลยผู้เล่นยุโรปหนึ่งคนที่สามารถเล่นลูกชี้เป็นชี้ตายได้เหมือนลูก้า ดอนซิกไม่เคยมีใครรับหน้าที่นี้เลย แต่ลูก้า ดอนซิกแม้ว่าจะเป็นเด็กแม้ว่าจะเพิ่งเข้าลีกมาปีแรก แต่ตัวเขาเองพร้อมจะเล่นลูกชี้เป็นชี้ตาย หรือลูกที่เล่นนาทีสุดท้าย เขาพร้อมทำแบบนั้นเสมอ เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีประสบการณ์แบบนั้นที่ยุโรปมาพอแล้ว เขาสามารถทำแบบนั้นที่ nba ได้ เพราะเขาเชื่อว่าตัวเขาทำได้ นี่คือสิ่งที่เขามั่นใจในตัวเองมากๆ และเขาก็ทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆ นี่คือข้อดีของลูก้า ดอนซิกอีกหนึ่งข้อ
Luka dunk.
Looking for a foul, too.
Dallas has a five on four. Oh. Doncic pulls up for the three and drills it.
That is just too bad. Too bad. The rookie just made a great play. I mean, Josh Okogie, rookie.
Down to eight. Moves on Plumlee. Takes it in. Hammers it home. Dallas has got the lead. Doncic throws down a
Passion ลูก้า ดอนซิกเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดูหยุมหยิม ดูหน่อมแนม ดูยังเป็นเด็กอยู่ ดูแบบเป็นคนขี้เล่น ดูไม่มีอะไร ดูเป็นคนหน่อมแนม แต่เราก็จะเห็นบางมุมของเขาก็คือ อย่างเช่น ในวันที่เขาสู้กับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เขามีผลงานที่ไม่เป็นดั่งใจ ตัวเขาระเบิดอารมณ์ด้วยการฉีกเสื้อตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็น หรือบางทีเขาระเบิดอารมณ์พร้อมจะบวกผู้เล่นฝั่งตรงข้าม จนตัวเองถูก technical foul ก็มีให้เห็นในบางครั้ง นี่คือสิ่งที่ถูกเก็บอยู่ข้างใน ซึ่งไม่ค่อยมีใครสังเกต เคยมีบทสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าทำไมลูก้า ดอนซิชถึงระเบิดอารมณ์ออกมาในบางครั้ง เขาให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าผมมันรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด แต่ตัวผมเนี่ยมีความอยากชนะเสมอ การที่ผมออกไปเล่นเนี่ยผมต้องการชนะเท่านั้น ในวันที่ผมทำผลงานไม่ได้ดั่งใจ ผมก็ระเบิดอารมณ์ออกมาโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมทำไปทั้งหมดอะเพราะผมอยากชนะเท่านั้นเอง
Coming down the floor.
Oh, you're right. The, the jersey needs maintenance. Look at that. Mm.
<laughs> If you're gonna do that, you can't hold it. I mean, okay, just keep on playing.
Just go for it.
Yeah.
การเตรียมตัวก่อนเข้า nba แน่นอนแหละครับ การย้ายมาอยู่ nba ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ลูก้า ดอนซิชเนี่ยรู้ว่าทีมจะมีการเก็บตัว pre-season ก่อนช่วงเวลาแข่ง แต่เขาเลือกที่จะมาเก็บตัวก่อนหน้า pre-season อีก หนึ่ง เดือน เพื่อมาหาโค้ชพิเศษ เพื่อปรับทักษะการเลี้ยงที่เป็นปัญหาของผู้เล่นยุโรปในส่วนใหญ่ เขาต้องมาปรับทักษะการเลี้ยงให้ดีขึ้น ฝึกความเร็ว ความคล่องตัวให้มากขึ้นให้เทียบเท่าผู้เล่นระดับ nba นี่คือ สอง สิ่งสำคัญที่เขามาฝึกซ้อมเพิ่มเติมในช่วงก่อนจะ pre-season ในปีที่เป็น rookie เขาฝึกซ้อมจุดนี้เป็นพิเศษและมีเรื่องอื่นๆผสมเข้าไปอีกเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ก่อนหน้า pre-season เพื่อปรับทักษะให้พร้อมลุย nba เราจึงเห็นได้ว่าปีที่เป็น rookie เนี่ยเขาพร้อมจะเล่นได้เลย เพราะเขาเนี่ยเตรียมตัวมาก่อนหน้าคนปกติแล้ว แล้วมาระบบทีมเขาก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว แล้ว mentality หรือจิตใจเขาก็ใช้งานได้ นี่คือสิ่งที่ดอนซิชทำเอาละครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลูก้า doncic แจ้งเกิดในเวที NBA ได้ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขาอ่ะได้ขีดเขียนสถิติอะไรไว้บ้างใน NBA อย่างแรก เขาสามารถทำ สามสิบ คะแนนและทำ triple double ได้ เป็นผู้เล่นที่ทำได้มากที่สุดในกลุ่มอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี เขาสามารถทำ ยี่สิบ คะแนน ห้า แอสซิสต์ติดกันได้ สิบเก้า นัด โดยทำได้มากกว่าไมเคิลจอร์แดนเรียบร้อยแล้ว สถิติส่วนตัวของเขา ปีที่เป็น rookie เขาลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เกม ทำไป ยี่สิบเอ็ดจุดสอง คะแนน เจ็ดจุดแปด rebound หก แอสซิสต์ ปีล่าสุดเขาลงเล่นไปแค่ ห้าสิบสี่ เกม เขาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตัวเขาทำคะแนนเฉลี่ยไป ยี่สิบแปดจุดเจ็ด คะแนน เก้าจุดสาม rebound แปดจุดเจ็ด แอสซิสต์ นี่คือสถิติที่โคตรโหดของผู้เล่นคนหนึ่งใน NBA เอาล่ะครับ ครั้งนี้เราก็มารู้กันแล้วว่า luka doncic อ่ะเก่งได้เพราะอะไร อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาเก่งขึ้น หวังว่าคุณจะดู NBA สนุกขึ้น และคุณจะรู้จัก luka doncic มากขึ้น สำหรับวันนี้ลาแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe และกระดิ่งติดตามใน YouTube ขอบคุณทุกคนมากนะครับ วัน นี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
The step back. They love it when Luka's on the dance floor.
Boy.
Step back.
Well, there it is. Behind the back. And look at that follow through. Nice stroke.